สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเคในช่องแบนโค Channel เราอยู่กันในเกม Marvel Snap นะครับ เป็นเกมการ์ดที่เล่นค่อนข้างง่าย แล้วก็สาย Marvel เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาไม่ค่อยจะเหมาะสมสำหรับเด็ก อาจมีคำหยาบบ้างบางส่วน หากใครรับไม่ได้เนี่ยก็โยนทิ้งไป แต่หากคุณอยากรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับเกมแล้วก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ เอาละครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ1 deck นะครับที่ผมเรียกมันว่า deck โต้กลับหรือว่า deck counter นะครับ ผมก็จะมาแนะนำแล้วก็จะมาทดสอบการเล่นให้เพื่อนดูทั้งหมดเนี่ย3ครั้งนะครับหากเราชนะทั้ง3ครั้งเลยเนี่ยถือว่า deck นี้เนี่ยใช้ได้ครับหากเราชนะแค่2นะครับก็ถือว่าปานกลาง หากเราไม่ชนะเลยหรือชนะแค่1ครั้งถือว่าค่อนข้างแย่และก็ไม่เหมาะที่จะเอามาใช้สักเท่าไหร่นะครับเอาละครับตัวละครที่ผมจะใช้ใน deck นะครับก็จะมี Ant-Man นะครับ Cog นะครับ Star-Lord Scarlet Witch Sentinel Lizard นะครับ Iron Heart Mr. Fantastic นะครับ Punisher Sword Master ครับ แล้วก็ Gamora อ่ะ ผมจะใช้อันนี้นะครับ ใครไม่ทันก็กรอกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายความสามารถของเจ้าพวกนี้เนี่ย ตอนเล่นกันเลยทีเดียวจะได้ไม่เสียเวลา และจะได้ทำความเข้าใจกันไปอย่างง่ายๆด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยครับ ผมลง Ant-Man ไปในพื้นที่แรกก่อนนะครับ ถ้ามีการ์ดมากกว่าเนี่ยจะบวก100เลยนะพื้นที่แรกนะครับ ความสามารถของ Ant-Man นะครับหากมีการ์ดอื่นอยู่ร่วมกับ Ant-Man ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยจะบวกพลังให้ Ant-Man เนี่ย3เลยนะครับ จบ turn <laughs> มัวแต่พูดผม Hawkeye นะครับโอเค อย่างนี้เนี่ยการ์ดใบต่อไปนะครับของเขาก็จะบวกพลังให้ Hawkeye 2นะถ้าเกิดลงในพื้นที่นี้คือมั่นใจได้เลยครับว่าถ้าเกิด Hawkeye ลงมาแบบนี้แล้วเขาปัก area อย่างนี้เนี่ยมีสิทธิ์สูงครับที่เขาจะลงในพื้นที่แรกเพราะฉะนั้นเราเคาน์เตอร์ได้เลยครับผมก็จะใช้ นี่ครับ ลงไป นะครับแล้วก็จบ turn ก่อน เห็นไหมเขาลงมา3ใบเลยนะครับจุกๆเราก็บวกไปเลยดิ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะต้องตีอันนี้เอามาให้ได้ครับ งั้น ผมขอเปลี่ยนแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่า เขาครบแล้วเขาค่อนข้างเล่นยาก ถ้าเกิดเราใช้ Scarlet Witch นะครับความสามารถคือสุ่มเปลี่ยนพื้นที่ใหม่นะเอฟเฟกต์ของพื้นที่เนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับ ทำให้เขาเนี่ยอาจจะเขวได้ ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น เอฟเฟกต์เปิดตัวจะไม่ใช้งานในพื้นที่นี้ <laughs> แต่ของเราเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องหมดเลยนะครับโอ้โหสุดยอดนะฮะตอนนี้เขามี15นะครับ ผมก็จะ บวก3พลังต่อสู้ผมจะลงแองเจล่านะครับไปในพื้นที่นี้นะฮะเพื่อ buff ให้แองเจล่าเนี่ยบวก พลัง3นะครับเราจะทำให้แองเจล่าเนี่ยมีพลังโจมตีที่สูงที่สุดโอเคแล้วหลังจากนั้นนะฮะผมก็จะใช้มิสเตอร์แฟนตาสติกนะครับลงตรงกลางทำไมต้องลงตรงกลางนะครับมิสเตอร์แฟนตาสติกนะครับเขาจะบวกพลังต่อสู้เนี่ย2ให้กับพื้นที่ที่อยู่ติดกันถ้าลงตรงกลางเขาจะบวกทั้งซ้ายและขวาเลยครับ แล้วเราเหลือแต้ม1ใช่ไหมเราก็พยายามลง พื้นที่นี้ไปนะครับแล้วก็นี่นะฮะ โอเคเขา snap มาเรา snap กลับครับอย่าไปกลัวจบ turn ครับแองเจล่านะครับถ้าเกิดมีการ์ดลงในพื้นที่เดียวเขาการ์ดนึงเนี่ยบวก2 power เลยนะครับ โอ้เขาปล่อยไก่มาแล้วครับ เขาปล่อย Blue Marvel มานะแสดงว่าการ์ดในมือเขาค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างนี้เรามีสิทธิ์ชนะสูงมากครับ โอเคป่วนไป1ทีเห็นไหมฮะบวก2บวก2เรียบร้อย นะครับในที่สุดเราก็ buff แองเจล่านะครับให้พลังโจมตีสูงสุดแล้ว หลังจากนั้นนะเราก็ชิวๆแล้วครับคราวนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าพื้นที่ไหนเนี่ยที่เขาเนี่ยมีสิทธิ์ลงการ์ด4ใบแบบ ได้สูงนะครับก็คือพื้นที่นี่ครับพอเขาต้องแย่งชิงพลังต่อสู้3กลับไปแน่ๆนะเราก็ไม่ลงนะครับเราก็ หลอกเขาไปก่อนครับเราก็ อันนี้มาลงให้แอนท์แมนนะครับ แล้วก็อันนี้มาลงกลางโอเค จบ turn ไปครับ แอนท์แมนเนี่ยพอมีการ์ด ในพื้นที่เขา3ใบนะครับเขาก็จะบวกพลัง อ๋อแต่ลืมไปการ์ดเปิดตัวจะไม่ทำงานนะเราจะไม่ได้การ์ดเพิ่มจาก Sentinel นะครับ Sentinel เวลาเขาลงไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถเรียกการ์ด Sentinel มาในมือ Ironheart มานะครับ Ironheart มาแบบนี้เราสามารถลงในพื้นที่ของกาโมราได้เลยนะ เพื่อที่จะ buff พลังเข้าไปแล้วก็ Ironheart นะครับเขาจะบวกพลังโจมตีนะครับ2ให้กับการ์ด3ใบอ่ะ ไปจบ turn ครับ ถ้าผมพูดเร็วไปขออภัยนะครับเดี๋ยวตาหน้าจะพยายามพูดช้าๆนะครับนี่เป็นการอธิบายการ์ดไปด้วยมันก็เลยต้องพูดเร็วแล้วก็บวกกับเล่นไปด้วยนะครับ เรียบร้อย โอเคโอ้โหอันนี้เราสู้ไม่ได้แล้วครับ เราต้องปล่อยแล้วนะเพราะเขามี ไอออนแมนแต่เราชนะอยู่ดีอะ <laughs> จบ turn นะครับ โอเคทำไมผมถึงชนะมาดูกันนะครับพื้นที่แรกนะครับเขาลงเต็ม field มาตั้งแต่ turn แรกเลยนะเราวิเคราะห์นะครับเขาเนี่ยแพ้เราแค่แต้มเดียวนะครับ แต่ที่เราชนะเพราะนี่ครับพอเขาลง4แต่ผมลง Punisher ลงไปเนี่ยมันบวก1ให้ Punisher หมดเลยครับแล้วผมก็เปลี่ยน field นะ แล้วก็ลง Sentinel เข้าไปซึ่ง Sentinel เนี่ยเขาได้ buff จากไอออนฮาร์ดไปด้วยนะครับทำให้เราชนะในพื้นที่แรกพื้นที่ที่2นะครับเห็นไหมครับว่า ลิซ่าของเราเนี่ยมันไม่มีการ์ด4ใบในพื้นที่เขาทำให้ใช้ power ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ5แต้มใช้ energy แค่2เองนะครับส่วน Mr. Fantastic นะครับได้ buff Ironheart มาแล้วก็ buff ข้างๆซ้ายขวาไปอย่างละ2แต้มอีกทำให้เราเนี่ยชนะ2ใน3พื้นที่นะฮะเกมแรกชนะครับ มาครับเกมที่2กันเลย ปลายแมตช์เจอกันแล้ว ในเกมแรกเนี่ยผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับเพราะอยากจะแนะนำการ์ดให้ทุกคนได้รู้จักกันด้วยเผื่อใครเนี่ยอยากจะทราบว่าความสามารถการ์ดนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงมาทำงานยังไงนะครับแต่เดี๋ยวในเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์เกมแล้วก็พูดเกี่ยวกับเกมนะครับจะไม่พูดเกี่ยวกับความสามารถการ์ดแล้วหากใครอยากทราบเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามรายละเอียดการ์ดด้านล่างได้เลยนะครับ โอ้การ์ดหินมาเลยเหรอ <laughs> เอาละครับ turn แรกก็ไม่มีอะไรลงเลย <laughs> ผมขอจบ turn แล้วกันผมไม่ลงหินหรอกครับ มันจะเปลืองพื้นที่เราครับ เขาลง Quicksilver มานะ โอเคสวยครับลงการ์ดแบบ ได้ถูกด้วยนะไปลงแองเจล่านะครับในพื้นที่ที่2เอฟเฟกของพื้นที่ สุ่มได้ดี เหมือนกับว่าสวรรค์เป็นใจเลยให้มาอัดคลิป ผมขอลง อันนี้การ์ดต่อเนื่องยังไม่ทำงานนะครับเอ้ย ต่อเนื่องยังไม่ทำงานแต่เราเปิดตัวได้ไม่เป็นไรเราลงไปก่อน ลง Sentinel ไปแล้วก็เรียกพวกมา โอเค Ant-Man มา เล่นได้ครับเล่นพื้นที่กลางได้อยู่ โอเคเล่นกลางก่อนไหม เล่นกลางก่อนครับโอเค จบ turn <laughs> ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะมันไม่มีการ์ด Energy พอนะ Energy ไม่พอโอเคอันนี้พอถูไถได้แล้ว เราจะลง นี่ครับ ที่นี่เลย เดี๋ยวผมขอ buff ก่อนเลยกันนะโอเค Ironheart ก่อนนะครับเปลี่ยนเมื่อกี้ว่าจะลง Lizard ลง Ironheart ดีกว่าเดี๋ยวมันจะย้ายที่ไหนมันก็ buff อยู่ดีนะ buff ไปแล้วนะครับ turn ที่5เดี๋ยวมาเล่นกัน turn ที่5นะครับ จบ turn โอเค Swordmaster มานะครับเราต้องชิงลง เสี่ยงดวงก่อนนะ เป็นไปได้สูงครับว่า ผมจะลงยึดพื้นที่นี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่น turn 6นะกาโมล่าไปเล่น turn 6ได้ครับแล้วก็ Swordmaster ลงนี่เหรอ ขอให้มันตัดล็อกได้ไหมอะ อย่าให้มันตัดล็อกอย่าตัดกาโมล่าเลย ถ้ามันตัดกาโมล่านี่ผมงานเข้าเลยทุกคนจะวัดดวงไหม <laughs> จะวัดดวงกับผมไหม วัดก็วัดวะว่ามันจะฟันการ์ดไปไหน นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ฟันกาโมล่า สวยเช็ดเลยทีนี้ โอ้โห ไม่เป็นไรครับถือว่า Ironheart จะมาลงอันนี้ทำให้ แต้มนี้ยังได้อยู่นะ ทำอะไรไม่ได้มากครับผมต้องยึดพื้นที่นี้นะครับใน turn สุดท้ายมันทำได้แค่นี้จริงๆโอเค ได้แค่นี้ <laughs> ได้แค่นี้จริงๆนะ โอ้เขาจะลงนี่ปะวะ งั้นผมลงนี่ดีกว่า ผมลงนี่แล้วเอาชัวร์ดีกว่าครับ buff นี่แล้วก็ได้แต้มนี่ปล่อยนี่ทิ้งไปเลย ลงการ์ดคำๆไว้ใบหนึ่งโอเคจบครับ เขา snap ป่ะเมื่อกี้เขาไม่ได้ snap ใช่ไหม ไม่ได้ดู เขาก็คิดนะผมว่าการ์ดเขาก็เน่าเหมือนกันแหละ <laughs> เพราะเราชนะอยู่2พื้นที่เขาโยกไป โอเคผมคิดถูกครับผม buff นี่ แล้วก็ปล่อยอนุโล่ง โอ้โห ไม่เป็นไรแต้มรวมเราเยอะกว่า ชนะโอเค2เกมแล้วครับแต่ชนะแบบฉิวเฉียดทั้ง2เกมเลยนะ มาดูเกมที่3กันนะ ยังไม่ได้โชว์เคาน์เตอร์เลยนะการ์ดไม่ออกนะครับเกมนี้ต้องพึ่งแบบดวงด้วยนะฮะว่าการ์ดในมือกับพื้นที่มันสอดคล้องกันไหม การ์ดทุกใบที่นี่-2 ความซวยนี้เฮ้ย snap เลยเหรอ เฮ้ยต้องสู้แล้วมา snap ตั้งแต่ต้นเกมได้ยังไงฮะภูริทัศน์คนไทยนะเนี่ย ได้ถ้านายเลิกที่จะทำอย่างนี้ เราก็ ให้ก้อนหินนายไปเลยละกัน เอาไปกิน <laughs> ได้ครับอันนี้เราลง Sentinel ได้4ลงไม่ได้หรอ อันนี้4 5 6ลงไม่ได้ Energy 4 5 6ลงนี่ไม่ได้แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนแผนครับ ลงนี่แทน1 2 3ลงนี่แทน4 5 6ไปลงที่อื่น เรียกมา มีสิทธิ์สูงที่เขาจะลงที่เดิมนะ ผมจะเล่นอย่างนี้แล้วกันครับนี่ เขาลงแน่ผมว่ายังไงเขาก็ลงแน่ นะฮะ Punisher นะครับถ้าเกิดมีการ์ดศัตรูก็จะบวก1ในพื้นที่เดียวกัน ใบละ1เลยนะ4ใบก็4อะครับ <laughs> เนี่ย3ใบก็3อะ4 5มัน อุ้ยทำลาย Mister Fantastic ไอยอนดู มันเลว เขายังนำอยู่นะ แต่นั้นไม่ใช่ปัญหาครับเพราะเรามีแอนท์แมน นะฮะเราลงได้เลยนะที่จริงอะแต่ผมอะอยากจะ ลงก็ลงวะมา วัดใจกันหน่อยปะล่ะ อยากลงนี่ก่อนแล้วเดี๋ยว turn หน้าเราค่อยไปลง ให้ครบ ลง buff ก่อนดีกว่า ไปลง buff ครับ Ironheart buff turn หน้าเดี๋ยวค่อยลงเติมให้เต็ม4ใบเอฟเฟกของ Ant-Man ไง4ใบนะครับหากมีใบอื่น3ใบอยู่ใน field ก็จะบวก3เลยนะ ตอนนี้เราก็ชนะอยู่2พื้นที่นะครับตรงนี้ปล่อยโล่งนะไม่มีใครยุ่งกับ-2เลย <laughs> ที่จริงมันเล่นได้นะถ้าจะเล่นนะ มีแค่เราอะเล่นได้ เพราะอะไรรู้ไหม ตอนนี้เรามี5ใช่ไหมครับ turn 6เดี๋ยวลงกาโมล่าเราเล่นได้ตรงที่นี่ครับนี่ เราเล่นได้ครับเพราะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพื้นที่นี้ให้เป็นเอฟเฟกต์อื่นแล้วเราก็จะได้3แต้ม อ่ะ มีแค่เราที่เล่นได้ เพราะเขาไม่มีถ้าเกิดเขาไม่มีการ์ด Scarlet Witch นี่คือ แย่ เขาก็จะไม่ลงใช่ไหมเพราะมัน turn สุดท้ายแล้วที่ผมไม่ยอมลงเพราะผมรอให้มัน turn สุดท้ายนี่แหละ นะครับพอเปลี่ยนปั๊บเราก็ได้3แต้มไปแล้วเพราะเราลงไปแล้วก่อนหน้า เห็นไหม แล้วการ์ดที่ใช้1 2 3ลงไม่ได้ด้วย <laughs> เพราะเขาไม่ลง1 2 3คือเปอร์เซ็นต์ลง1 2 3 Energy อ่ะน้อยมากครับเพราะ turn สุดท้ายส่วนใหญ่ก็จะลงการ์ด Energy หนักๆกันอย่างเงี้ย เขาต้อง buff Iron Man ใช่ไหมเราปล่อยแล้วนะเพราะ Iron Man เราสู้ไม่ได้แน่ๆครับเราปล่อยเราก็ มา เล่นแบบนี้ดีกว่า เผื่อเขามาแย่งอันนี้เราลงกาโมล่าไปเลย เราปล่อยทิ้งไปเลยครับเพราะเดี๋ยวเขาลงมาอีกใบหนึ่งเขาคูณเข้าไปอีกเราสองตัวนี้กระจ่อยหลอยสู้ไม่ได้หรอก <laughs> ปล่อยครับไปวัดใจเอาว่าเขาจะลงมาใน field แรกหรือเปล่าให้กาโมล่าเคาน์เตอร์5พลังไปนะครับมา ชนะ2พื้นที่ถ้านายแน่จริงนายก็ลง ผมคิดว่าเขาลงครับเพราะเขาคิดว่า เขายึดได้1เขาไม่พอแน่เพราะเขายึดกลางไม่ได้แล้วนะครับอีกใบหนึ่งมันคงไม่ถึง19แต้มอ่ะ เพราะอีกพื้นที่หนึ่งที่เขาจะเป็นไปได้ที่เขาจะลงก็คือพื้นที่ที่มันว่างอยู่ นะครับอาจจะลงใบหนักๆมาเลยหรืออะไรเงี้ยเพราะตรงเนี้ยเขามั่นใจว่าเขาชนะแน่ๆแล้ว อย่าคิดนาน เอ้ายอมแพ้เห็นไหม <laughs> เพราะยังไงก็ชนะครับเอาวิเคราะห์เกม เนี่ยคืออันเนี้ยเขาชนะ ใช่ไหมพอรู้แน่ๆว่าผมไม่ลง แล้วเขาไม่รู้ว่าอันเนี้ยใบสุดท้ายเนี่ยมันเป็น energy ที่เยอะมันต้องเป็นการ์ดที่หนักแน่ๆแล้วผมก็คิดว่าเขาคงหมดมุกแล้วแหละพอเขาลง การ์ด5มาแล้ว Iron Man จบนะครับ สนุกเนาะ deck นี้มันเป็น deck ที่ต้องเดาทางคู่ต่อสู้อยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะเหลือพื้นที่ลงตรงไหนบ้างนะครับ แล้วเป็นไงบ้างครับกับ deck counter สวนกลับนะครับที่จริงมันยังมี แบบเจออีกหลายเหตุการณ์มากเลยนะฮะใน deck นี้อย่างเช่นแบบ ลงมาแล้วใช้ Star-Lord counter ในต้นเกมอะไรเงี้ยบวก3กันไปอะไรเงี้ยทายถูกกันไปว่าเขาจะลงพื้นที่เดียวกับ Star-Lord หรือไม่ก็ โยกนะครับอย่างเช่นเนี่ยเอาลิซาร์ดนะครับไปลงพื้นที่โล่งในท้ายเกมอะไรเงี้ยแล้วก็เล่น Energy แบบน้อยๆท้ายเกมเลยอย่างเช่นแบบ เล่น2 3 1อะไรเงี้ยท้ายเกมโดยที่ไม่เล่นแบบ Energy 5 อย่างกาโมล่าเลยก็มีนะพลิกกลับมาชนะแล้วก็มีนะครับ เอาละครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ deck นะครับในคลิปหน้านะครับว่าเป็น deck ที่น่าสนใจอีก deck หนึ่งนะยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ